จังหวัด
ตำบลดงรถไฟอำเภอ
ครับ
นครนายก
ท่าช้าง
วันนี้ผมมากับ
ดอนยอท่าทรายนะครับ
ครับ
อำเภอเมืองนะครับ
ครับผม
มาเยี่ยมเยียนคุณลุงเชียนนะครับ
ครับ
เชียน
อาจจะใช้ช่วงเวลานี้นะครับในการลงทะเบียนแล้วก็มาพูดคุย
ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งบ้างไหมครับ
ส่วนของผมครับไม่ได้รับผลกระทบครับอยู่
แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับในเรื่องของด้านการเกษตรนะครับ
แบบธรรมดานะครับ
อ๋อแล้ว
กระทบ
อ่า
น้ำท่ายังบริบูรณ์
ชาวบ้านข้างๆเขาเป็นไงฮะอันนี้ในหมู
ในหมู่บริเวณหมู่8เขาพระเราช่วงนี้ไม่กระทบครับ
แปดเขาพระ อ๋อไม่แต่
ครับผม
ด้านประมงเนาะแต่เรื่องนาข้าวอะเป็นไงไม่ก็ไม่
ครับ บางเป็นบางส่วนครับ
บาง
ก็ไม่ถึงขั้นกระทบครับ
ครับ ดูปลายังขึ้น
ปลา
เต็มเลยนะครับ
ครับ
ของประมงนี่คือไม่มีปัญหาเรื่องน้ำเรื่องอะไร
ครับครับไม่มี
บ่อ ก็น้ำยังดีเนาะ
ครับครับ
ไม่แห้งใช่ไหมพี่เพียน
ไม่แห้งครับไม่แห้ง
เออไม่แห้งมีทั้งปี
มีทั้งปีครับ
ดีดีดี
ครับ
ผมว่าเป็นอยู่บนแถวเขาแถวอะไรก็มีน้ำเนาะ
ครับ
เขาพระปกติเนี่ยมันส่วนมากการเลี้ยงปลาก็ไม่
ไม่ได้ครับ ถ้าจะไม่มีก็หมู่3หมู่เชิงเขาจริงๆน้ำจะเก็บน้ำไม่ได้ระหว่างหมู่6หมู่อะไรเนี่ย
อืม ครับ
เป็นเขื่อนเนี่ยน้อยลง
น้อยลงครับน้อยลงเฉพาะส่วนบริเวณนี้สมบูรณ์
แล้วที่ผ่านมานี่ เห็นว่าฝนตก
ครับฝนตก3 วันละ
เออเออเออดีดีดีนะฝนตก
4 วันเข้าวันนี้
ก็บรรเทาไปได้
ครับผม บรรเทาครับบรรเทาได้
คิดว่ามีปัญหาเรื่องน้ำไหมครับต่อไปเนี่ย
ไม่มีครับเฉพาะ
ไม่มีนะครับ
ไม่มีครับ
อ๋อครับผมวันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนนะครับ
ครับครับ
ครับผม
ขอขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับพี่
ครับ
ครับ
วิเชียรครับ